ใช้จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคิพิ์ภาคหยาบท,ทั้งหมดนั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดมนมิเช่นการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าจิตยานทั้งหลายที่ตายในสงศึกสงครามทั้งหลายสมรภูมิทั้งหลายนะไม่ว่าระหว่างไทยกัมพูชาสยามประเทศใดๆก็ตามในตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะแล้วก็เหล่าจิตยานทั้งหลายที่ตายลงในศงสงครามนะทั่วโลกนะไม่ว่าจะแว่นแควนดินแดนใดก็ตามในทุกยุคทุกสมัย น้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสรณนังคัจฉามิธรรมังสรณนังคัจฉามิ สังขังสรานังขจามิทุติยมปิพุทธังสระนังขจามิทุติยมปิธรรมังสรานังขจามิทุติยมปิสังขังสารานังขจามิตติยมปิพุทธังสรานังขจามิตติยมปิธรรมังสรานังขจามิ ตะติยามปิสังขังสรานังขจามิมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายมูเหลา่าสัพสัตทั้งหลายมูเหล่าแห่งเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายตลอดจนถึงบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลายจะด้วยดีหรือไม่ก็ตามทั้งในภาคทิพและภาคหยาบในทุกๆภาคส่วนในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรขอน้อมถวายซึ่งมหาสังฆทานจตุปัจจัยทยทานทั้งหลายปัจจัยทั้งหลายที่เป็นกำลังในการโปรดสัตว์พัตตาหารทั้งหลายอธิวาสนาบารมีทั้งหลายขอน้อมถวายแด่คุณพระรัตนตรยัยแด่องคุณพุทธะมหาพุทธะ พระโพธิสัตว์พระมาหาโพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธะพระมาหาปัจเจกพุทธะพระอหรหันต์พระมาหาอรหันต์อริยเจ้าอริยสงฆ์อริยบุคคลทั้งหลายองค์มหาบาร,รมีทั้งหลายทุกทุกภาคส่วนหน่อเนื้อพุธทธางกูลทั้งหมดทั้งสิ้นจะกี่ยุกี่สมัยก็ตาม ีพุทธันดรก็ตามข้าพเจ้าขอน้อมถวายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งในภาคหยาบและภาคทิพย์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิขอโปรดทรงรองรับในมหาสังฆทานแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนัการบัดนี้ด้วยเทินและด้วยพระตายจีวรทั้งหลายเหล่านี้ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงเป็นประธานในการสละออกบวชแห่งมูเหล่าข้าพเจ้าและบริวารทั้งหลายยิตยานทั้งหลายตลอดจนถึงเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิในทุกภพทุกชาติทุกการทุกกลับทุกพุทธันดรน,นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลายและบุปการีผู้มีคุณทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิทุกชีวิตจิตวิญญาณพึ่งมีส่วนในการถวายมหาสังฆทานของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้และในทุกๆครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หรือ <RIS> จะมีต่อไปในอนาคตก็ตามขอให้มีส่วน <S S ในท <dynam> so ั so ่ว so. ก uh, ันไปตลอดกาลนานเทอนโสโสโสขอนอมน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานมูเรว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระสัจธรรมแด่คุณพระรัตนตรัยและการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมีกรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยเพิกเฉยเมินเฉยปฏิเสธปฏิคะลบหลู่ดูหมิ่นกดขี่ข่มเหงล้อเล่นล้อเลียนประมาทปามาทเคยจับจุ้งล่วงเกินเคยย่ำยีบีทาเคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ ต่อคุณธรรมต่อพระศาสราทั้งหลายต่อสิ่งมีคุณทั้งหลายต่อพระศาสนาต่อที่อยู่ที่อาศัยของพระสงฆ์นักบวชขององค์มหาบรมีผู้โปรสัตว์และครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายต่อรูปปั้นรูปเคารพขององค์มหาบรมีต่อพระสงฆอ ต่อพระสงฆ์นักบวชต่อองค์มหาบาร,รมีในทุกๆภาคส่วนหรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลายการทำลายวัดวา,าศาสนาทำลายสัจธรรมคำสอนหรือรูปปั้นรูปเคารพขององค์มหาบาร,รมีทั้งหลายการรมที่เคยขับไล่สายส่งองค์มหาบาร,รมีพระสงฆ์นักบวชผู้โปรสัตว อริยสงฆอริยเจ้าครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายนักบวชนักพรตผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลายให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัยออกจากวัดวา,าศาสนากรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ต่อภาคส่วนขององค์มหาบารมีไม่ว่าจะในรูปแบบของพระมหากษัตริย พระจกักรพรรดิพระราชวงศ์องค์ุรุมหาครุทั้งหลายผู้นำประเทศไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามการก่อสงครามแย่งชิงแว่นแคว้นดินแดนการก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามคัคคีแบ่งแยกการปกครองการต่อต้านการแทรกซึมบ่อนทำลายการปล่อยข่าวลรือข่าวลวง เพื่อโจมตีการใช้เล่เหลี่ยมในการลิดรอนบารมีของพระมหากษัตริย์การลอบปลงพระชนการวางยาพิษการกักขังหรือการขัดขวางการรวบรวมแผ่นดินว่นแคว้นดินแดนรวบรวมหรือสร้างบ้านแปลงเมืองการปลุกปั่นยุยงให้ต่อต้านให้แยกตัวออกจากองค์มหาบารมี ที่ลงมาโปรดในรูปแบบพระมหากษัตริย์หรือพระจกักรพรรดิไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามจะกระทำด้วยกายวาจาใจก็ตามทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามในทุกลักษณะกรรมทุกประเภทกรรมทุกกรณีกรรมในความขัดแยง้งในความปฏิเสธปฏิคะการต่อสู้ ลบลาค่าฟันเขียนค่าประหัตประหารที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมีและลูกหลานบริวารแห่งองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมที่เคยกระทำในการลบลาค่าฟันการทำสงครามการต่อสู้แย่งชิงที่เคยกระทำซึ่งกันและกันหรือกระทำกับบ้านเมืองอื่นก็ตาม กรรที่เคยล่านานิคมล่าเมืองขึ้นกระทำทรามานต่อประชาชนท้องถิน่นชนเผ่าต่างๆฝ่ายตรงข้ามการเบียดเบียนทรัพยากรของแผ่นดินอื่นการเผาบ้านเผาเมืองเผาวัดวาศาสนาเผาทำลายรูปเคารพองคุลหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย การขับไล่สายส่งความบาดหมางขัดแยง้งเาะเบาแหวงการปิดล้อมการไล่ต้อนการเข็นฆ่าประหัตประหารการรอบฆ่ารอบทำลายหรือยกพวกเข้าลุมทำลายทำลายทำลายย่ำยีบีทาต่อผู้อื่นต่อพระสงฆ์นักบวชต่อลูกหลานบริวารแห่งองค์มหาบรมีทั้งหลาย ด้วยศาสตราวุธรหรืออาวุธทำล,า,ทล,า,ยลายล้างทั้งหลายกรรมที่เคยใช้เชื้อโรคโรคระบาดหรือยาพิษ,พษในการเขียนค่าผู้คน,น,คนปศุสัตว์รตรหรือพืชอาหารในการทำสงครามการทำลายค่าศึกศัตรูหรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลายกรรมที่เคยหลอกล่อหลอกลวงคนหมู่มาก โฆษณาชวนเชื่อเพื่อหลอกลวงเพื่อควบคุมเพื่อกักขังลงเหนียวเพื่อการเข็นค่าประหัตประหารการสังหารหมู่การฆาตกรรมอำพรางการใช้เชื้อโรคโรคระบาดหรือใช้ยาพิษสารพิษในการทำทรมานในการทำสงครามการทำลายฆ่าศึกศัตรูหรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลาย ทั้งทางตรงและทางอ้อมการที่เคยกักขังจองจำล่ามโซ่ตีตรวนการผูกมัดพันธนาการการตอกตรึงกระทํำทรมานการกดทับการบีบรัดโดยการใช้สัตว์อาวุธใช้วัตถุต่างๆการใช้อุปกรณ์ในการทรมานอันวิปริตพิสดารการโบยตีทุบตี การเผาด้วยไฟการใช้ยาพิษสารพิษการวางยาพิษในน้ำในอาหารในยาการจับผู้คนไรทดลองยาการใช้สัตว์มีพิษน้ำกรดน้ำด่างน้ำเดือดควันไฟควันพิษการถ่วงน้ำหรือทำให้จมน้ำการบีบคั้นกดดันในการทำลายฆ่าศึก การปล้นฆ่าการกระทำชำเราประชาชนฝ่ายตรงข้ามการต้อนฆ่าศึกการลงโทษการเข้นความลับการทรมานด้วยการให้อดน้ำอดอาหารการปล่อยให้อดอยากขาดแคลนหิวโหยจนตายการใช้แรงงานเยี่ยงทาตที่เคยกระทำต่อเราศัตรูคู่อาฆาตนักโทษเฉลยศึก ค่าทาดบริวารพ่อแม่บุปการีสามีภรรยาลูกหลานบริวารคนในครอบควรัววงตระกูลทั้งหลายหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามหรือที่กระทำต่อสัตว์เดรัจฉานนกหนูปูปีกปวกมดมแมลงทั้งหมดทั้งสิ้นหรือการ,รเบียดเบียนทางกาย วาจาใจใดๆการเหยียบย่ำทำร้ายทำลายท,ทั้งทางตรงและทางอ้อมการใช้อำนาจจิตวิดเดชพลังอภินยาคุณสายมนต์ดำคาถาอาคมในการกั่นแกล้งรังแกการทำทรมานอันก่อให้เกิดบาดแผลความเจ็บปวดทุกทรมานการกัดกินต่อร่างกาย จากภายนอกหรือภายในจนเกิดความเจ็บป่วยทุกโทษในกายในใจทั้งหลายสร้างความหวาดกลัวหวาดผวาความวิปราสในจิตในใจหรือเข็นฆ่าจนถึงชีวิตที่ได้เคยกระทําต่อผู้อื่นทั้งหลายหรือที่เคยกระทําต่อองค์มหาบาร,รมีผู้โปรสัตว์พระสงฆ์นักบวชครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้เมียธิวาสนาทั้งหลายไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์หรือที่ใช้กรรมในรูปแบบของเดรฉานก็ตามทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตามที่เคยกระทํามาในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรไม่ว่าจะกระทําเอง,เองถูกสั่งให้กระทํา หรือเป็นผู้ถูกกระทําก็ตามทีกรรมที่เคยเป็นหนอนบ่อนไส้เป็นไส้ศึกในบ้านเมืองของตน,น,นตเคยฉวยโอกาสช่อชนคดโกง,โกงสร้างสถานการณ์สร้างความโกราหลวุ่นวายเคยชักศึกเข้าบ้านทรยศหักหลังต่อคนหมู่มากโกหกหลอกลวงทุจริตเบียดบงังต่อสาธารณชน ต่อประเทศชาติบ้านเมืองท่ามกลางวิกฤตในการหาอยู่หากินเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบหรือกบเกินความผิดตนที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลายการค้ากำไรจนเกิดสมควรซ้ำเติมสถานการณ์เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลนบนความทุกข์ยากบนความเจ็บปวดท,ทุกทรมาน บนความหมาวาดกลัวหวาดผวาบนความคับแค้นใจของผู้อื่นทั้งหลาย,ลายการที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น,ก,น,นการฉกฉวยผลประโยชน์โดยไม่ชอบเบียดบังเอารัดเอาเปรียบสวมรอยเอาหน้าจากการให้การเสียสละการเกรเื้อกูล,าก,ลการช่วยเหลือต่ส่วนรวมของผู้อื่นทั้งหลาย การที่เคยกดขี่ข่มเหง,งเอารัดเอาเปรียบการเบียดเบียน,บบนการรีดนาทาเรนสร้างความเดือดร้อน,ออนต่อค้าทาสบริวารต่อสาธารณชนคนหมู่มากทั้งหลายทั้งทางตรงและทางอ้ وم, งงอมการเสี่ยมความคิดการล้างสมองการปลุกปั่นยุยงการให้ร้ายการสร้างความแตกแยกแตกสมัคมคี กรรที่ก่อาการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก่อให้เกิดการทะเลาะเบาแวงกระทบกระทั่งเข็นฆ่าประหัตรประหารห้ามหันทำลายกันจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม<ะ>การใช้กฎหมายบ้านเมือง<ะ>การใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่ท<ะ>ในทางมิชอบ<ะ>ในการเบียดเบียนการปราบปรามกดขี่ข่มเหง<ะ>สร้างความได้เปรียบ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้องโดยมิชอบกรรมที่เคยเกี่ยวข้องกับการก่อสงครามกลางเมืองการจลาจนทั้งหลายในทุกแว่นแคว้นดินแดนกรรมที่เคยทำแทงตัดชีวิตผู้อื่นทั้งทางตรงและทางอ้อมทุกลักษณะกรรมทุกกรณีกรรมทั้งที่เจตนา หรือไม่ก็ตามการที่เคยกระทำกับองคุลพ่อแม่บุพการีการทำร้ายทำลายจะด้วยกายวาจาใจก็ตามอากุศลกรรมทั้งหลายการพั่มบนกลดา่าความเนรคุณการเข็นฆ่าประหัตประหารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเคยกระทำมาในภพหนึ่งชาติใดก็ตามกรรมที่เคยเบียดเบียน ต่อพื้นแผ่นดินต่อธรรมชาติต่อสิงสาราสัตว์มมตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลายต่อดวงจิตอื่นๆในทุกชั้นภูมิกรรที่เคยใช้ที่วาสนาบารมีที่ได้จากคุณพระรัตนไตรตยัยจากองค์มหาบารมีในทางที่ผิดในการก่อกรรมทำเข็ญเบียดเบียนต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อผลประโยชน์ตนและพวกพ้องโดยมีชอบข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลายทรงได้โปรดยกโทษอาโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยกโทษให้โอ,หอโหสิกรรมแก่ลูกนี่กรรมหรือคู่กรณีกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยกระทที่เคยกระทําทก,รทกรรมกับข้าพเจ้าเอาไว้อย่างหมดจิตหมดใจ,ดจเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อการและการอีกต่อไปอขอประกาศสลาประกาศถอน,อรรถอนความลงยึดติด ความหลงตั้งเอาในประเทศชาติบ้านเมืองในแผ่นดินในเว่นแคว้นดินแดนในลาบสการะในกตินิยมอุดมการณในความเชื่อความศรัทธาในภาระหน้าที่ในยศถาบรรดาศักดิ์ทิฏฐิมานะแห่งตนความยิ่งใหญ่ของตนคำปฏิญาณตน คำสัตย์สาบานคำสาบแช่งทั้งหลายขอถอดถอนความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังความยึดติดในกิิยศศักดิ์ศรีความหลงยึดติดในแนวทางในวิถีวิธีการต่างๆแห่งตนความหลงยึดติดหรือความบริเสธบริคะในพระศาสนาในพระธรรมในภาคส่วน แห่งองค์มหาบรารมีงงมรมนะฮะแบบนี้นะสวตรงนี้แลวกันอ่ะข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้ว ขอให้องค์มหาบรามีทั้งหลายทรงได้โปรดยกโทษอาโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและข้าพเจ้าทั้งหลายขอยกโทษให้อโหสิกรรมแก่ลูกนี่กรรมหรือคู่กรณีกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยกระทำกรรมกับข้าพเจ้าเอาไว้อย่างหมดจิตหมดใจเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อการและการอีกต่อไปขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงยึดติดความหลงตั้งเอาในประเทศชาติบ้านเมืองในแผ่นดินในแว่นแคว้นดินแดนในลาบสกาละในคตินิยม ในอุดมการณ์ในความเชื่อความศรัทธาในภาระหน้าที่ในยศถาบรรดาศักดิ์ทิฏฐิมานะแห่งตนความยิ่งใหญ่ของตนคําปฏิญาณตนคํำสาบสาบานคําสาบแช่งทั้งหลายขอถอดถอนความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังความยึดติดในกิจยศศักดิ์ศรีความหลงยึดติด ในแนวทางในวิถีวิธีการต่างๆแห่งตนความหลงยึดติดหรือความบริเสษปริคะในพระาศาสนาในพระาศาสนมในภาคส,ส่วนแห่งองค์มหาบารมีผู้โปรดสัต์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอถอดถอนความมหังการความลำพองทั้งหลายความเคียดแค้นชิงชัง ความอาฆาตพยาบาทการจองเวรจองกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยมีกับทุกๆฝ่ายที่ทำให้ต้องมาติดค้างในพื้นที่สงครามพื้นที่สู้รบพื้นที่โรคระบาดพื้นที่ขัดแยง้งหรือต้องมารับผลของกรรมผลของความหลงยึดติดไม่จบไม่สิ้นขอส่งคืนทุกสิ่งทุกอย่าง สู่สุญญาตาทั้งหมดทั้งสิ้นขอประกาศชดใช้นี้เวนีนกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อคู่กร,รณีกรรมเจ้ากรรมในเวนทั้งหลายต่อสภรรัสตว์ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรโด้วยที่วาสนาบาร,รมีที่มีต่อพระศธรรมที่มีต่อองค์มหาบาร,รมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อพระศา,าสนาและด้วยมหาสังฆทานในทุกๆครั้งที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในอนาคตการเบื้องหน้าอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วน ในความขี้คลายสว่างสวัยความสมุดเฉดเด็ดขาดความทะลุทะลวงและอนุภาพในการโปรดสัตว์โดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทินอโหสีออโหสีออโหสีโสโสโสน้ำหน่อย ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมูหาชั้นภูมิเพึ่งมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเถิดโ,โ,โอเคครับโอเคครับ